โอ้ย ละน้ำเอ้ย น้ำใจเรา สร้างมาเมา บ่เลือกบ่อนนอละนาง เหลียวบัดนี้ข่อยมาคิดอ่อนสอนน้ำใจคนซุมื้อ สั่งมาแลง บ่สุมเลยเดละนาย ละนาง เหลียวบัดนี้ประชาชนในหนห้องเมืองแหลมทองในห้องโห ถึงบ้านเปิ้นบ้านโต พากันสู่ทั่วแทนผู้แทนย่านไปอยู่ไส แต่ยามเพิ่นอยากได้เอาเหล้าจ่ายยาแถมมาคอยแนมคอยล็อก บอกเบอร์ให้จำไว้ เอาเบอร์ใดละลุงป้า กาเบอร์ใดเจ้าบ่ ผู้ที่เป็น สส. คือตัวแทนพวกพี่น้อง อย่ามองข้ามให้จื่อเอา ผมกล้าปากกล้าเว้า โอ้โห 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 โอ้ย โอ้ย เหลียวบัดนี้ผมกล้าปากกล้าเว้า เข้าไปนั่งในสภา มีปัญหาสิไปปลดให้ลดความจนให้ ปัญหาใดที่เคยอยู่ป้าหรือลุงให้แจ้งข่าวผมเด้อ ทางบ่ดีหรือว่าน้ำท่วมเขา ฝนแล้งสิซอยเหลือ ผมยินดีทุกเมื่อ เป็นตาเสียจนเล่าลง ลงคะแนนตามเบอร์ เอาจนเขาได้ ไปแทนตัวเป็นหัวหน้าในสภา แทนน้องที่ผู้แทนดีที่เลือกได้มาไปเยี่ยมแวะยาม ไปฮอดบ้านมีแต่ป้ายบอกห้าม บ่ให้ผ่านว่าหมาดุ ปิดประตู โอ้ บ่ยอมรับบอกว่ามีเนาะหมาฮ้าย ละสร้างบ่อายความเว้า โอ้โห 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 โอ้ย โอ้ย เหลียวบัดนี้สร้างว่าไอ้ความเบามาหาเฮาตั้งแต่ก่อนบัดย้อนบัดให้แล้วคนเลยเว้าดอกเล่ากัน ยามจะเป็นว่านั้นว่าโตกันโตจริงสิไปสิงชิงหาหมู่ประชาให้เหลืองลง ป้าเหลือลงกำลังแย่พุ่งแปรปานจากกันบ้านใดๆก็คือกันฝนบ่ตกน้ำบ่ย่อยนาคอยบ่ห่วงดำ พวกสส ฮอดบ่เห็นหน้าซ้ำจักไปห้ามหยุดอ้างใด ต้อยน้ำใจสสที่ซอยเหลือเกลือน้ำ เลี้ยวลงทามปั่นไฟ ใหม่ ให้กะควายกังกบซองดอกหน้าทามน้ำบ่หงบ่ปุงบ่พงไป ปรึกษาชาติต้นไม้กะแห้งเหี่ยวบ่เกี่ยวสดฝนบ่ห่วยห้ำลดแดดเผาเพราะปานตรง ในน้ำสมบ่หิวน้ำหนองหน้าทามน้ำแห้งไงปลูกงัวคุ้ยก็ได้ให้น้ำในห้วยก็บ่เหลือ ปีนี้ธรรมชาติเชื่อฝนฟ้าลางจะลมเด่นมีของกินของทานบ้านก็คือที่เป็นบ้าน เมืองอีสานปีนี้ฝนตกดี น้ำล้นอ่าวเดนอง มวลสาวเบาที่จากบ้านจะหันหน้าดอกเต้าคืน ดินอีสานเปียกจืนคนกระเซินได้ทำนาซุ่มหมูปูป่าหอยจ้อยกระพีขึ้นแล้ว แถวนาดอนนา หง ฝนตกลงปานฟ้า หัวเลยเบิดตัวย้อนน้ำท่วมลวกนี่ละเมือนป่าเอง เดี๋ยวนี้พวกน้องไอ้ป้ายาพากันอดเรื่องหนี้สินบ่เคยลดที่ดอกหลวงห่วงพวง อยากเห็นเด้ อยากเห็นตัวอยากเห็นหน้า สอสอมาแก้ไขซอย ทุกข์พอตายละหมู่คอยผู้แทนจอย สร้างบ่เลี้ยว ละนา ฝากลุงส่งตอนทุกแรงเชียร์แรงใจครับผมขอบคุณครับ